ปลามีหนวดแล้วครับผม ปลามีหนวด ไป กดไข่ กดไข่ กดไข่ผม กดไข่ครับ กดไข่ ไป หลังนี้ก็ถืกครับผม หลังนั้นก็ถืก ติดกันนะครับผมพี่น้อง ติดเรียงหลังนะครับ เดี๋ยวไปเอาหลังนี้กัน เรียงหลังนะครับผม เรียงหลังหนึ่งแล้ว หลังที่สองผม หลังที่สองปลาค่อครับ ปลาค่อครับ อี เรียงหลังครับผม สองแล้วครับ สองแล้วครับ ขึ้นโคกกัน ครับผม หลังนี้ก็ถืกเรียงหลังครับผม หลังที่สี่นะครับ เออ หลังที่สามครับผม หลังที่สามถืกเรียงหลังสามหลังเลยครับ ไม่ชาติจมเลย ดู เบ็ดกูเลย นี่ปลายังครับผม ปลาค่อครับผม ไม่ ถืกเรียงหลังครับผม ค่อบ่อ้วนครับ ไอ้ถืกเรียงหลังสามตัวครับ เออ เอาล่ะ ตัวหนึ่ง นี่ครับ เรียงหลังสามตัวแล้วครับ ปลาค่อสองครับผม ได้ละ อุปกรณ์เบ็ดอยู่ไส ถืกเรียงหลังเลยครับผม ช็อตนี้ช็อตเด็ดครับ เรียงหลังสามตัวแล้วครับ เบิ่งดู อี ปลาค่อครับผม บ่อ้วนมาได้ปลาค่อ ปลากดไข่ครับผม ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ด เรียงหลังสามตัวเลยครับ มันมานะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักแฟนเพจท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม กับหมายป่ามะพร้าวนะครับผม นี่ครับ หม่องใส่เบ็ด นี่สิมาลองกันนะครับผม ว่ามีปลาบ่ ในป่ามะพร้าวน้ำบ่แห้งจักเทื่อนะครับ เขาเจ้าสูบน้ำใส่เรื่อยครับ พวกนายทุนครับ เป็นป่ามะพร้าวของนายทุนครับผม เดี๋ยวผมไปหาใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นกันครับผม โอเคครับ 80 หลังนะครับ ใส่เรียบร้อยครับผม หลังแรกนะครับ เห็นบ่ เหยื่อเขียดนะครับ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเรายามเบ็ดกันแล้วครับ ไปลุ้นกันหลังแรกครับผม หลังแรกเหยื่อบ่หล่อนนะครับ ลุ้นหลังสองครับผม มีอาการครับผม มีอาการครับ โอ้โห อี ปลาค่อผม ปลาค่อครับ หลังสองถืกขึ้นได้ครับผม โอ้โห ใส่สวยๆ เลยครับ อู้ รุ่นปลดอิ่มครับ รุ่นสวยครับผม อ๋อ ปลาเป็นบาจังซี่ครับ สงสัยเขาช็อตได้ครับ สงสัยเขาช็อตนะ เก็บก่อนนะครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุ้นเบ็ดนำกันครับผม หลังหน้ามีอาการครับผม หลังนี้มีอาการครับ โอ้โห ดู ไอ้ จมนะครับ จมเลย โอ้โห ลุ้นนำกันครับ ปลามีหนวดไหม ปลามีหนวดไหม โอ้ย ปลายังครับผม โอ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ ลุ้นสวยครับผม ลุ้นปนอิ่มครับ เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ ครับผม นี่ครับ โอ้ จวดจวดครับผม มันมัน เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ โอ้ เกือบหลุดตัวเนี่ย เกือบหลุด ปลามาจ่อยครับ <laughs> ปลดก่อนเลยครับ โอเคครับผม เก็บลงสอบนะครับ ใส่กระสอบ ครับผม มาสรุปผลงานรอบแรกกันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวครับผม นับกันเลยครับ ทัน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  หนึ่งแต้มครับผม ยามเป็นรอบเดียวนะครับ รอบสองอาจจะพยายามนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอาการกัน แต้ม สองแต้มครับ สามแต้ม เจาะเลาะลุ้นปนอิ่มครับผม สี่แต้มสวยๆ ครับ ห้าแต้มครับผม โอเคครับผม ตื่นเช้าไปลุ้นกันต่อนะครับ เริ่มสางแล้วครับผม กู้เบ็ดแต่เช้าเลยครับผมมื้อนี้ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม กู้เบ็ดหลังแรกกันครับ มืดครับ เปิดไฟกัน โอ้ มีอาการครับผม มีอาการครับ โอ้โห ดึงไป ดึงไป โอ้โห โอ้โห โอ้ ปลายัง โอ้โหครับ ไซส์สวยครับผม ไซส์สวยครับ ไซส์สวยครับผม ขึ้นโคกัน อี โอ้ ลุ้นต้มนะครับ รุ่นนี้ แต่ปลาคลองนี่บ่อ้วนครับ ปลาน้ำมันแห้ง น้ำปีนี้บ่ดีครับผม นี่ครับ ถ้าอ้วนสิ 4-5 ขีดเด้อครับเนี่ย มันมาครับผม เดี๋ยวเก็บ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ไซส์สวยๆ ปลาอ้วน ปลาจ่อย ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ครับ ฟ้าเริ่มแจ้งออกแล้ว กู้เบ็ดตอนเช้า โอ้ ทางย่างชันครับ บ่ถืกครับผม ลังไม่โดน โอเคครับผม กู้เบ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ นี่ครับผม อยู่พุ้นอีกมัดหนึ่งครับผม วางไว้พุ้นครับ เดี๋ยวไปนับแต้มกันอยู่บ้านนะครับผม ในกระสอบนี่ครับ ว่าจะได้กี่แต้มครับผม จะใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม กดติดตามให้ผมนำเด้อครับผม หากิน หาอยู่หากินนะครับ เดี๋ยวหมายหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม ไว้ไปหมายใดครับผม อันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ